สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีกิจกรรมสุดพิเศษจาก WD-40 มาแจ้งให้ทุกคนทราบครับ WD-40 ได้จัดกิจกรรมระดับโลกขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม นะครับ โดยกิจกรรมมีชื่อว่า WD-40 ซ่อมได้ Challenge เราขอท้าให้คุณแสดงฝีมือในการใช้ผลิตภัณฑ์ WD-40 ในการซ่อมแซมและแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์ ชิงรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า เก้าหมื่นห้าพัน บาท กติกาการร่วมกิจกรรม ถ่ายรูปหรือวิดีโอของท่านในการใช้ผลิตภัณฑ์ WD-40 ในการซ่อมแซมและแก้ไขปัญหาต่างๆ จากนั้นส่งรูปภาพหรือวิดีโอของท่านส่งเข้าประกวดผ่านทาง Facebook เพจ WD-40 Thailand หรือผ่านทางเว็บไซต์ตามลิงก์ด้านล่างครับ ระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และประกาศรางวัลใหญ่ต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนกันครับสำหรับท่านที่ส่งวิดีโอเข้าร่วมกิจกรรม เรามีเสื้อยืด WD-40 แจกให้ท่านคนละ หนึ่ง ตัว เฉพาะ สามร้อย ท่านแรกเท่านั้นนะครับ พิเศษสุดๆ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรม WD-40 ซ่อมได้ Challenge สามารถติดต่อขอรับสินค้าตัวอย่าง ผ่านกล่องข้อความ Facebook Page WD-40 Thailand ขอย้ำนะครับว่าสินค้าตัวอย่างมีจำนวนจำกัดนะครับ อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมกันนะครับ WD-40 ซ่อมได้ Challenge